อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
ครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมอยู่กับสล็อตอาจารย์คงอาจารย์คงสล็อตเรียกอะไรก็ได้ที่อยากจะเรียกเลยครับผม โอเคนะฮะตอนนี้อยู่กับเกม Way of the qilin นะฮะโอเคเรามาเล่นกันเลยนะครับทุกท่านนะหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเรานะครับผมเมื่อวานก็ดีใช้ได้นะแล้วก็มาดูวันนี้เซลจะดีใช้ได้อะเป่า มาดูกันนะ เออโอเคเริ่มต้นได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะ เล่น bet สิบบาทก่อนละกันนะเบาๆสบายๆนะไม่ต้องรีบร้องรีบร้อนอะไรทั้งนั้นนะ โอเคครับผมเล่น bet สิบบาทไปก่อนเลยครับผมมาดูซิ ว่าจะดีอัพเปล่า scatter มาทั้งหมดก็กำลังดีนะ ตอนนี้เรายังจะไม่มีอะไรมากนะครับผมเราจะปล่อยมันไปก่อนนะฮะเพราะว่า bet สิบบาทผมไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับมันอยู่แล้วนะ เราจะไม่มีอะไรกับมันมากนะเพราะตอนนี้ก็ได้แค่ยี่สิบห้าบาทเองครับผม ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะทุกท่าน อ่าไหนดูสิอ๋อโอ้ free spin เข้าเว้ย ไอ้ spin เข้าอยู่สองตัวเว้ย โอเคถือว่าดูดีดูดีดูดี นั่นแหละก็หกพันแปดเก้าสิบบาทโอเค ก็กำลังดูดีนะฮะ โอเคเลยครับผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง มั้ง ไหนดูที่ Way of Killing จะมาให้เราได้สักหน่อยไหม เปลี่ยนเป็นอะอะไรดีๆหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ดีเลย ถุงเงินไม่เข้าแถวหนึ่งนะฮะเศร้าเศร้านิดหน่อย แต่เสียใจมากๆขอแบบจัดหน่อยได้ไหมเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบขอสักห้าพันก็ได้ มันก็กำลังจะดีเลยนะขอขอทุนคืนก็โอเคเข้ามาให้สักหน่อยได้ไหมนิดนึงเอง เอามาให้หน่อยนะไม่อยากได้เกลือเลยสักนิด ขอแค่ทุนคืนก็ยังดี ได้ โปรดเอาคืนมาเถอะตอนนี้เลย เตอเตอเตอหกแบบโอ้ยหกสิบหกบาทนะเนี่ย โอเค มาหน่อยมาหน่อยครับผมอ่าได้อยู่นิดหน่อยนะเกลือจ้ะ สิบแถวสามไป เออไม่มีอะไรเข้าครับผมน่าเศร้านิดหน่อยนะ มามามา จะได้กำไรเยอะๆโอ้โหเกลือจนได้ครับผมสามเจ็ดสาม ไปเลย bet สามสิบของข้าคาราบูวาม อันนี้เรียกง่ายๆเลย วูวามอุ้ยแต่ scatter หกตัวเลยนะเว้ย ไอสัตว์เลย scatter หกตัวแต่มันจะไม่ตัวคูณจริงๆเหรอ โห scatter หกตัวไม่มีตัวคูณเลยทุกท่าน scatter หกตัวไม่มีตัวคูณเลยอ่ะน่าเศร้ามากแบบโอ้โห น่าเจ็บใจอ่ะ เป็น scatter ที่ไม่มีตัวคูณเลยมันน่าเศร้าจริงๆเลย ร้องไห้ได้หรือเปล่าและตอนนี้ เศร้าเกินไปแล้วไม่เข้าอะไรเลย คือ free spin น้อยยังไม่ว่าหรอก แต่ตัวคูณที่มันเพิ่มแค่หนึ่งเนี่ยน่าเจ็บใจมาก คือโอ้โหมันมีสิทธิ์ที่จะไม่เกลือ เนาะเยอะมากอ่ะมันมีสิทธิ์ที่ไม่เกลือเยอะมาก โอ้โห เราควรจะทำอย่างไรดี ได้โปรดบอกกันสักหน่อยก็ยังดี โอเคสิบแปดบาท มาอะไรอีกไหม เขาแบบเบิ่มๆคือลือคือลืออ่ะมีไหม เออกระจอก มาหน่อยมาหน่อยเออไม่ดีเลยครับผม เข้าน้อยจัดจัดเลย โอเค ยังไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมนะ ไม่ช่างน่าเศร้าจริงๆเลยนะ bet สามสิบแล้วเนี่ย bet สามสิบคงเกลือแน่เลยอ่ะ คงว่าคงน่าจะเกลือ bet สามสิบนะคงเริ่มเศร้าแล้วนะ โอ้ย ลาเงินได้สักที ลาก่อนขอให้เงินโชคดีโอ้ยไม่มีใครลาเงินได้นะ ไม่นะเงินต้องกลับมาอย่าเพิ่งไปไหนนะ ยี่สิบเอ็ดโอเค โอเคเก้าสิบหกบาท เอาไงดีเอาไงดีเออนั่นแหละครับผมสองร้อยสิบสามโอ้โห ได้ทุนคืนตามเมื่อกี้แต่ตอนนี้ได้เกลือแน่เลย คูณสิบแล้วครับผมกว่าจะมาถึงได้ทุลักทุเลชิบหาย มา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 เออโอเคสี่สี่เก้าบาทโอ้โห นี่มัน bet สามสิบจริงปะเนี่ยเข้าน้อยจัดอะ ไหนไหนไหนเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดครับผมอีกสองรอบ ไหนไหนขอเยอะๆขอเยอะๆหนักหน่วงๆหน่อย ขอกำลังแบบหนักหน่วงจะได้หรือเปล่าเออกำลังดีกำลังดี มีอีกบวกอีกหนึ่ง free spin ด้วยนะ ถ้ากำไรค่าเยอะแบบมากๆจะดีสุดยอด มา ได้มาหนึ่งพันสามบาท โอ้ไม่นะร้องไห้ละ สี่สิบเลยโอเค bet สี่สิบมา scatter สี่ตัวครับผมขอตัวคูณเออเออนั่นแหละ เออคือจังหวะเนี้ยต้องหวังพึ่งที่มันเข้าบ่อยๆอันนี้ก็ ก็มีสิทธิ์ไม่เกลือก็มีสิทธิ์กันน้อยกว่าอันเมื่อกี้นะแต่มันต้องหวังพึ่งที่ให้มันเข้าบ่อยๆจริงๆอะฮะ เอแถวสามมา เอแถวสามมา สวย นั่นแหละ ขอสิบแถวสามไม่ก็เคแถวหนึ่งแถวสาม เอออันนี้ก็ดีเหมือนกัน สิบแถวสามมา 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 สิบแถวสามวายมาโอเคดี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 อันนี้ดีอันนี้ดีเปลี่ยนเป็นเลขสิบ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  เปลี่ยนเป็นเลขสิบทำไมไม่เจอเลขสิบเลยวะโอ้โหได้มาพันหกร้อยห้าสิบสี่บาท โอเคโอเคโอเคอีกห้ารอบกับคูณสิบเจ็ดยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังอยู่ครับผม ตัววายมาอ่าอ่าดูดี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  เปลี่ยนเป็นตัว A แล้ว A มาแถวหนึ่ง โอ้ A แถวหนึ่งไม่เข้าโอ้โหถ้าเข้านะจะได้เยอะมากๆอะบอกเลยถ้ามันเข้าแบบกำไรหนักๆอะ โอ้โหยังได้อยู่ อ่าตัว K แถวสาม K แถวสาม K แถวสามได้ไหมนะนะ please โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่เออ ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าหยุดร้องขอโอ้ อีกสองรอบเข้ามาหน่อยขอแบบ ขอกำไรเยอะๆโอ้โหรอบสุดท้ายแล้วมาหน่อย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  กำไรอยู่ไหนกำไรเออยังได้อยู่คูณสิบห้า เอ้ยได้แค่สองร้อยเอง อะไรก็ได้เข้ามาหน่อยที่มันได้ได้ตังค์ เศร้าจัด ไม่ได้อะไรเลย เราเกลือมากี่ไม้แล้ววะเนี่ย สามไม้แล้วเหรอไม้ที่ห้าไป ผมว่าไม้เอ้ยไม้ไม้ที่สี่ไปหวังว่าไม้ที่สี่จะไม่เกลือ ขอ scatter ขอคูณเยอะๆนั่นแหละเออแบบนี้แหละกำลังดีเลย แต่แบบนี้ก็กำลังดีแบบนี้ก็กำลังดีเลยฮะ เอ้ยตอนนี้มีสิทธิ์ตอนนี้มีสิทธิ์อยู่ตอนนี้มีสิทธิ์อยู่ น่าจะพอไหวน่าจะพอไหว โอเคน่าจะพอไหวครับผมจังหวะนี้นะฮะ น่าจะยังพอไหวนะครับผม โอเค มีอะไรอีกไหมมีอ่ะอ่าไม่มีอะไรเลย แหม่แหม่แหม่ โอเค ห้าสิบบาท มาครับมาครับมาครับ ยังตกคนเพิ่มเรื่อยๆอยู่อ่าเรื่อยๆครับผมนั่นแหละสวยมาก สองร้อยสิบ กำลังดีครับผมกำลังดีเออตัวคิวมาอีกตัวเคด้วยโอ้โหสามร้อยบาทละ ตัวเจเป็นตัวเจแถวสาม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 สวยงามมาก โอเคยังพอเป็นไปได้อยู่ โอเค ขอเครื่องรางแถวสอง ไม่ก็ถุงเงินแถวสอง อ่าสวยงาม เคแถวสองมันก็เครื่องรางแถวสองอ่ะทั้งอย่างเข้ามา เข้ามาโอ้โหตัวคิวตัวตัวคิวมา ต้องการอ่ะไม่มาไม่ต้องการอ่ะมาจัง นี่แหละคือสัจธรรมของมันเหรอ มันคือสัจธรรมของมันอย่างนั้นเหรอโอ้ตัวเคแถวสาม ไม่เข้า น่าเศร้า เออเราต้องทำยังไงเนี่ย มาหน่อยกำไรน่ะกำไรเจ้ารู้จักไหมกำไรน่ะโอเค สิบแถวสามเจ็ดแถวสองสักอย่าง สักอย่างสักอย่างโอ้โห มากำไรน่ะเจ้ารู้จักไหมที่ชื่อกำไรน่ะโอ้โหไม่มีเลยเลย มาหน่อยครับผมโอ้โห โซเครียด โอเค เจ็ดร้อยห้าสิบบาท มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โห ไม่มีฮะอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายละต่อไปรอบสุดท้ายละ มาเร็วๆขอเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆโอ้ยหมดเลย สุดท้ายเราก็เกลืออีกแล้วเกลือไปนิดนึงเอางี้ละกันไปไม้ที่ห้าปะ ไปเลยครับผม วัดดวงครั้งสุดท้ายโอ้โหแล้ว scatter สี่ตัวซะด้วย คูณคูณคูณเออมันก็ common ดีนะ จริงแบบนี้มันก็คอมมอนดีแหละ มา ดูซิ โอ้ย อ่า โอเคครับผม ยังไม่มีอะไรมากนะ อ่า ก็ยังไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมครับผม มันก็ยังไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมฮะ มามา อ่า โอเค คูณไปสามร้อยหกสิบบาท โอเค มาอีกหน่อย อ๋อ นั่นแหละ ดีดีกำลังงาม กำลังงาม กำลังงาม มาอีกได้ไหมนี้ มาอีกได้ไหมนี้ ขอตังค์มาอีกได้ไหมนี้ เออ ตอนนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบได้มาเก้าร้อยสามสิบนะครับ จังหวะนี้นะ ถ้าได้มากกว่านี้ก็คงดีนะ ถ้าได้ตังค์มากกว่านี้ก็คงดี อีกห้ารอบเอง โอเค สวยสวยสวย คูณเก้าไป เออหมื่นหก โอ้ แตกสักทีครับผม มันแตกแล้ว โอ้ มันแตกให้ผม โอ้โห แบบเฉียดฉิวไปนิดเดียว โอ้โห โอ้ แตกมาหมื่นเจ็ดนะฮะ โอเค สุดยอดมาก นึกว่าจะเกลือซะแล้วอะแตกมาหมื่นเจ็ดนะครับผม บอกเลยว่าสวยงามจัด โอ้โห จังหวะนี้แหละ ยอดเยี่ยมไปเลย สุดยอดครับผม สุดยอด สุดยอด บอกเลยว่าดีจัดจัดนะฮะ โอเค อันนี้ไม่ต้องเข้าแล้วก็ได้ <laughs> หรือจะเข้าอีกก็จะดีมากเลยนะฮะ โอเค มามามาอยากได้เยอะๆหมื่นเจ็ดครับผม ได้มาแค่นี้ก็เยอะพอนะฮะ บอกเลยว่าเยอะมากครับผม ได้มาหมื่นเจ็ดบอกเลยว่าสวยจัดประหลัดบอกจริงๆนะจังหวะนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ กดใจให้คงด้วยยิ่งดีนะครับผม เจอกันใหม่กับสล็อตอาจารย์คงอาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผม วันนี้แตกมาเจ็ดเป็นเออไม่เจ็ดพันนะ แตกมาเป็นหมื่นฮะกำไรมาเจ็ดพันกว่านะครับผม ก็บ๊ายบายครับ
อนันตปัจชเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืนคืนคืน